สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พบกันอีกเช่นเคยครับ ช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal นี่ครับเกษตรกรชาวนาเฮาพี่น้อง หลังเสร็จจากภารกิจเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยพี่น้อง ข้าวเจ้าใหญ่ ข้าวหอมมะลิ 105 เนาะครับเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาอัดฟางพี่น้อง อัดฟางก้อน ขุมทรัพย์ทองคำแห่งท้องนาพี่น้อง ท้องทุ่งนาเนาะครับเนาะ อันนี้นาห้วยพี่น้อง นาห้วยพ่อใหญ่กานต์อัดได้ โอ้ 300 กว่าก้อนนี่แหละพี่น้อง 300 ก้อนพุ้นละ นาห้วยเนาะครับเนาะ นาพื้นที่ 10 ไร่ อัดฟางได้ 300 พี่น้อง เป็นเพราะว่าปีนี้ได้น้อย เพราะว่า นี่พี่น้อง แบบนี้มันเอาบ่ได้ เพราะว่าน้ำมันท่วมตอนนั้นเนาะครับเนาะ น้ำมันท่วมตอนฝนตกครั้งสุดท้ายนี่พี่น้อง ตะกี้ตอนเก็บเกี่ยวนี่น้ำมันแห้งบก บกเบิดอยู่พี่น้อง แต่ว่าพอฝนตกรอบสุดท้าย เก็บเกี่ยวแล้วนี่ฝนมันมาตกใส่พี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ก็เลยได้ฟางบ่หลายเลยนะครับเนาะ ได้ฟางอัดก้อนบ่หลายเลย ออเดอร์ที่รับเข้ามาก็หลายหลายพี่น้อง หลายหลาย ตอนนี้ฟางนาข้าวพี่น้อง ฟางมันหายากเด้พี่น้อง มันบ่ค่อยมีนะ ของพ่อใหญ่กานต์ก็ได้ส่ำนี่ล่ะ ตอนนี้ราคาแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์นี่ จากทุ่งนานี่แบบนี้นี่ เฮาไปขนกองไว้ให้เขามาเก็บเองนี่ก็ก้อนละ 30 บาทละพี่น้อง ตอนนี้ราคาฟางเนาะครับเนาะ ก็ขึ้นอยู่ว่าชุมชนบ้านไหนจะขายเท่าใดหั่นละพี่น้องเนาะครับเนาะ แต่ว่าแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์เขาขายกันแล้วพี่น้อง เขาขายกันแล้ว ขายก้อนละ 30 บาทพี่น้อง ยังบ่ทันได้เก็บเข้าโกดังเด้ อัดแล้วก็เก็บไปกองไว้ เป็นกองเป็นกองเป็นกองให้เขามาเอาเองนี่พี่น้อง เขาก็ขึ้นรถเองหยังเองเบิดนั่นแหละนะครับเนาะ ถ้าส่งก็อีกราคาหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าค่าส่งมันก็เป็นราคาอีกราคาหนึ่งเนาะครับเนาะ เป็นอีกราคาหนึ่ง นี่แหละครับ ฟางอัดก้อนถือว่าเป็นมูลค่าเงินมหาศาลอยู่เด้พี่น้อง ถ้าก้อนละ 30 ก็ 10 ก้อนก็ 300 100 ก้อนก็ 3,000 พี่น้อง 300 ก้อนก็ได้เงินเกือบหมื่นอยู่เด้พี่น้อง ได้เงิน 90,000 อยู่พี่น้อง ได้เงิน 9,000 อยู่พี่น้อง <laughs> ขอโทษครับ เว้าผิดเว้าถูกเนาะ ผู้เฒ่าเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ได้เงินอยู่ 9,000 เกือบหมื่นอยู่เด้พี่น้อง ได้เงิน 9,000 อยู่เด้ ก็ถือว่าเฮาหักค่าใช้จ่ายในส่วนของจ้างเพิ่นมาอัดให้ก็ก้อนละ 11 บาทพี่น้อง บ้านพ่อใหญ่กานต์ ก้อนละ 11 บาทก็หักไปติล่ะ ก้อนละ 11 บาท 100 หนึ่ง 100 หนึ่งก็ 1,100 พี่น้อง 100 หนึ่งก็ 1,100 เฮาก็ยังเหลืออยู่ 2,000 อยู่พี่น้องเนาะครับเนาะ เหลือเกือบ 2,000 อยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าค่าขนค่าเก็บของเฮานี่แหละ ฟางเฮาเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ถ้าหากว่านาข้าวพี่น้อง อย่าไปเผาถิ่มเด้อ อย่าไปเผาถิ่มพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าเฮาเผาถิ่มแล้ว มันจะเสียปุ๋ยไปซื่อๆ นี่แหละ อันนี้เป็นปุ๋ยอย่างดี แล้วเป็นอาหารสัตว์ได้อย่างดีเด้อพี่น้อง ฟางข้าวนะ อันนี้สามารถเป็นเงินเป็นคำได้ เป็นทองได้ เปลี่ยนเป็นเงินได้พี่น้อง ฟางก้อนก้อนหนึ่งนี่พี่น้อง ฟางก้อนก้อนหนึ่งถือเปลี่ยนเป็นเงินได้เนาะครับนะ เพราะฉะนั้นก็เก็บฟางไว้ อัดฟางไว้พี่น้อง แล้วก็มาไล่เก็บไว้ ถ้าบ่โดนฝนแฮ่งดีพี่น้อง ขาวโจ๊ะโพะพุ้นละ ฟางอัดก้อนเนาะครับเนาะ นี่ล่ะเป็นอีกหนึ่งรายได้ของเกษตรกรชาวนาเฮาพี่น้อง อัดไว้ พ่อใหญ่กานต์งัวบ่หลายดอก งัวมีส่ำนี่พี่น้อง เป็นงัวหลวงซ้ำเนาะครับเนาะ เลี้ยงเอาลูกมันพี่น้อง แม่มันเดี๋ยวลูกมันหย่านมก็จะเอาคืนพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์มีโครงการแนวทางว่าจะหางัวมาเพิ่ม พุ้นน่ะ ยามเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังแล้วพุ้นละ จะหางัวมาเพิ่มอีกสักสองแม่นะ นะครับเนาะ เอาไว้เลี้ยง แล้วก็เอาฟางให้มันกินพี่น้อง พอได้เป็นรายได้พิเศษไปพี่น้อง เป็นรายได้เสริมเนาะครับเนาะ สิ้นปีมาก็พอได้เงินได้คำกับงัวแน่หยังแน่นั่นแหละ ให้มีรายได้สู่ปีพี่น้อง ให้มีรายได้ตลอดปีเนาะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ฟางข้าวนี่ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์เก็บฟางเรียบร้อยแล้ว พ่อใหญ่กานต์ก็จะไถกลบด้วยเนี่ย ก็จะไถกลบพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์บ่เคยเผาเด้ บ่เผาเลยพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ไถกลบเลย ให้มันเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เป็นปุ๋ยวัตถุในดินอยู่ในนี่แหละพี่น้อง เป็นอาหาร ปุ๋ยชั้นดีเลยเด้อพี่น้อง ปุ๋ยมหาศาลเลยเด้อพี่น้อง อย่าไปเผาเด้อพี่น้อง ฟางข้าวนะ ไถกลบเลยพี่น้อง ยามฝนตกมามันก็เน่าก็เปื่อยเบิดเนาะครับเนาะ ก็ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยอยู่ในดินนี่พี่น้อง เฮ็ดให้ต้นข้าวเฮางามพี่น้องเอ้ย เอานี่แหละครับนี่ พ่อใหญ่กานต์มาแนะนำมาถ่ายให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ฟางในนาข้าว หลังจากที่เฮาเก็บเกี่ยวแล้ว ก็อย่าไปเผาถิ่มพี่น้อง มาอัดฟางไว้ขาย ถ้าชุมชนส่วนมาก ถ้าอีกจักหน่อยเขาก็จะขาย 3 ก้อน 100 หั่นล่ะพี่น้อง 3 ก้อน 100 ก็ตกก้อนละ 35 บาทหั่นล่ะพี่น้อง ลดไป 5 บาทนะครับเนาะ ก็มีกำไร ถือว่ารายได้ก้อนหนึ่งก็ประมาณ 20 บาทอยู่เด้พี่น้อง กำไรมันเนาะครับเนาะ หักค่าอัดให้เขาเรียบร้อยแล้ว ก็เหลืออยู่ก้อนละ 20 บาทอยู่พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมอีกแนวทางหนึ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าแล้วเสร็จสิ้นจากภารกิจการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว ก็จะเฮ็ดหารายได้เสริมอย่างอื่นไปนำพี่น้องเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์ก็จะปลูกมันไฮ่นาพี่น้อง หม่องนี่ ไฮ่หนองนี่ 7 ไร่ พ่อใหญ่กานต์ก็จะปลูกมันไฮ่นานี่ล่ะเนาะครับเนาะ เพื่อที่จะเป็นรายได้เสริม 7 ไร่นี่ ถ้าเป็นหัวดีๆ นี่ โอ้ ได้เงินแสนเด้พี่น้อง ได้เงินแสน มัดติดหัวแม่มืออีหลีพี่น้อง แต่ว่าก็ลงทุนง่ายอยู่ มันไฮ่นาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะลงคลิปย่อยให้เบิ่ง วิธีการเฮ็ดมันไฮ่นาพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไถ เดี๋ยวเก็บฟางออกแล้วซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะถ่ายให้เบิ่ง กดติดตามพ่อใหญ่กานต์ไว้เด้อครับ ขอบคุณเอฟซีที่ติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม บ่ว่าเอฟซีจังหวัดไหนเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ โดยเฉพาะเอฟซีพุ้นละ อำเภอพนมไพรพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ มื้อก่อนเพิ่นมา พ่อใหญ่กานต์บ่ได้ถ่ายลงคลิปซ้ำ ลืม มื้อไหนตื่นเต้นกันมื้อนี้ บ่ได้ถ่ายลงคลิปซ้ำพี่น้อง ก็เพิ่นมากินข้าวกินปลานำอยู่นาพี่น้อง แล้วก็มาเอาละมันนำ เอาข้าวปลูกมาเปลี่ยน มาแลกเปลี่ยนกันนำพี่น้อง เพราะว่าข้าวปลูกเพิ่น เพิ่นว่ามันแช่น้ำพี่น้อง มันแช่น้ำ ตอนเกี่ยวมันแช่น้ำ เวลาเอามาตากแล้วมันดำพี่น้อง มันออกจะแดงๆ ดำๆ จักหน่อยหนึ่ง เพิ่นก็ย้านมีข้าวปลูก พ่อใหญ่กานต์ว่าเอามาแลกกับข้าวปลูกพ่อใหญ่กานต์ได้ บ่เป็นหยัง ฟรีนะครับเนาะ เอาข้าวงามๆ ให้เลยครับ เป่าให้พร้อม เป่าหรือบ่ได้ เพราะว่าพ่อใหญ่กานต์ยังบ่ทันได้เป่าเด้อ <laughs> ว่าจะเป่าให้เพิ่นอยู่ เป่าให้เรียบร้อยพี่น้อง ข้าวหอมมะลิ 105 เนาะครับเนาะ เอามาแลกได้พี่น้อง บ่เป็นหยังพี่น้อง เฮาเอื้อเฟื้อต่อกันเนาะครับเนาะ ดีต่อใจก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะพี่น้องเนาะ คิดในแง่บวกไว้พี่น้อง คิดในแง่บวกไว้ เพิ่นเอาข้าวแช่น้ำมาเปลี่ยนพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจะเอาไว้เฮ็ดแนวกิน เพิ่นจะเอาไว้เฮ็ดปลูกปีหน้า ก็ย้านมันบ่เกิดพี่น้อง ย้านตาข้าวมันบอดพี่น้อง ย้านข้าวมันบ่ค่อยเกิดน่ะนะ เพิ่นก็เลยมาขอเปลี่ยนได้พี่น้อง บ่เป็นหยังเนาะครับนะ มาแลกเปลี่ยนกันสี่กระสอบพี่น้อง เพิ่นเอามา พ่อใหญ่กานต์ก็จะเอาไปให้เพิ่นหั่นละนะครับเนาะ แล้วเพิ่นก็มีน้ำใจพี่น้อง มาซื้อพันธุ์ข้าว ข้าวเจ้าดอพร้อมเด้ ข้าวเจ้าดอหรือว่า กข 15 พี่น้อง ห้ากระสอบเนาะครับเนาะ กระสอบละ 500 25 กิโลพี่น้อง ข้าวเจ้าดอพ่อใหญ่กานต์ เป็นข้าวเอื้อยข้าวน้องนี่ล่ะ เพิ่น มันงามพี่น้อง มันงามอีหลี พันธุ์ข้าว ข้าวเจ้าดอ หรือว่าข้าวหอมมะลิ 105 นี่พี่น้อง เม็ดขาว เม็ดขาวสากหลากเลย โอ้ย เนาะครับเนาะ มันงาม มันบ่โดนฝนโดนหยังพี่น้อง มันแก่เต็มที่แล้ว มีแต่เม็ดทั้งนั้นเลย เอาก็ว่ากันไปพี่น้อง ถ้าไผบ่มีข้าวปลูกก็มาแลกมาเปลี่ยนกับของพ่อใหญ่กานต์ได้เด้อครับเด้อ มาแลกกันก็ได้พี่น้อง ชั่งกิโลต่อกันก็ได้ หรือว่ามาแลกเปลี่ยนกันไปเลยก็ได้ หรือว่ามาไผหาพันธุ์ข้าวเนาะครับเนาะ ไผหาพันธุ์ข้าว บ่ว่าข้าวอีเตี้ย หรือว่าข้าวเหนียวอุบล หรือว่าพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 หรือว่าพันธุ์ข้าว กข 15 นี่พี่น้อง ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าดอ หรือว่าข้าวเบานี่พี่น้อง ก็โทรมาหาพ่อใหญ่กานต์ก็ได้พี่น้องเนาะครับเนาะ เบอร์โทรพ่อใหญ่กานต์ก็เอา 065 พี่น้อง 271 9722 065 271 9722 เด้อพี่น้อง มาแลกเปลี่ยนกันได้บ่เป็นหยัง หรือว่ามาซื้อมาขายกันก็ได้พี่น้อง มาซื้อมาแลกเปลี่ยนกันก็ได้เนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์ได้เบิดละ ขอให้เป็น FC พ่อใหญ่กานต์นี่ <laughs> ได้เบิดละพี่น้อง เฮาดีต่อใจต่อกันเนาะครับเนาะ พึ่งพาอาศัยกันวันหน้าพุ้นละพี่น้องเนาะครับเนาะ เอา คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์นำมาฝากไว้ คลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ